สวัสดีครับทุกคน นี่ก็ใกล้จะเข้าช่วงปลายอาทิตย์กันเข้าไปซะแล้ว ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวในวงการเกมและ Esports ของเรา ก็ยังมีอะไรที่น่าสนใจ และมีความเคลื่อนไหวอยู่แทบตลอดเวลาไม่เว้นแต่ละวันกันเลยล่ะครับ โดยในวันนี้ของเราก็มีหัวเรื่องไฮไลท์ที่น่าสนใจ และหลายคนน่าชื่นชอบกันไม่น้อย อย่างการที่ทางการจีนสามารถจับพ่อค้าโปรแกรมโกงรายใหญ่ของโลกได้ บอกเลยว่ามูลค่าของทรัพย์สินสูงมากๆเลยล่ะครับ หรือจะเป็นเรื่องราวของเจ้าพ่อสตรีมเมอร์ขายขี้โวยวายอย่าง Doctor Dis ที่รอบนี้เฮียแกจะไม่ทนกับเกม Call of Duty อีกต่อไปแล้ว และลบเกมทิ้งโชว์กลางสตรีมกันเลยทีเดียว ทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไรก็มาติดตามกันไปได้ในแอดเวิร์ตัวนี้กันเลยครับ ใครอยากเพิ่มโฟกัส สมาธิและพลังงาน เราก็ขอแนะนำ G Fuel เครื่องดื่มที่ช่วยคุณเพิ่มประสิทธิภาพ ในการเล่นเกมให้ก้าวขึ้นไปอีกระดับ แถมยังอร่อยและมีหลายรสชาติให้เลือกเลยนะครับ นอกจากการเล่นเกมแล้ว ยังสามารถช่วย boost สมาธิได้ ตอนเวลาเรียนทำงานหรือออกกำลังกายก็ได้ด้วยนะ เรามีขายแล้วทั้งแบบผงผสมน้ำซอง และแบบกระปุก รวมทั้งแบบ Energy Crystal ส่วนใครที่อยากลองหมากฝรั่งเกมเมอร์จาก Respawn by ไฟ ของ Razer นั้น เราก็มีเช่นกันครับ ตอนนี้เราสต็อกสินค้าเพิ่มแล้ว ถ้าใครสนใจก็แวะเข้าไปดูกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ หรือใครที่ซื้อไม่ทันและอยากรู้ว่าสินค้าเราเพิ่มสต็อกเข้ามาตอนไหน ก็สามารถไปกดไลค์ Facebook Fanpage ของทาง จี เอ็น Shop กันได้เลยนะครับ ในอนาคตจะมีการจัดโปรโมชั่นด้วยนะ อย่าลืมไปติดตามกันล่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันก่อนเลยดีกว่า ซึ่งก็ไม่ได้เป็นเรื่องไหนไกลอื่น แต่เป็นเรื่องของโปรแกรมโกงเกมทั้งหลายที่ทำเอาหลายๆค่ายเกม หรือบรรดาผู้เล่นแบบเราๆต่างปวดหัวกันมามากมาย และได้แต่กลด่าสาปแช่ง พวกที่ใช้โปรแกรมโกง รวมถึงผู้ที่สร้างมันออกมา ให้ต้องพบเจอจุดจบที่ไม่สวยงามเท่าไหร่นัก จากการที่พวกเขาเหล่านี้เอาแต่สร้างปัญหา และทำให้เกมหมดสนุกลงไป โดยอย่างที่หลายๆคนน่าจะทราบกันดีว่าปัญหาของโปรแกรมโกงหรือ cheater นั้นมีมาช้านานมากๆ ตั้งแต่ยุคของเครื่องคอนโซลลามมาถึงยุค พี ซี และที่ดูจะหนักที่สุดเลยนั้น ก็คือบนมือถือที่เข้าถึงคนทั่วไปได้ง่ายยิ่งกว่าเดิมเสียอีก ซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยที่เราเห็นว่าได้รับความนิยม และเปิดให้เล่นฟรีด้วยแล้วล่ะก็ เราก็แทบจะเห็นบรรดาโปรแกรมโกงผุดขึ้นมาเป็นเงาตามตัวเลยล่ะครับ อย่างเช่นเราจะพบเห็นพวกที่มีฮาคิคาดเดาการเคลื่อนไหวของเราได้ก่อนล่วงหน้า อย่างพวก wall hack หรือ hack map ในเจ้าบรรดา The Flash ที่ไวปานสายฟ้าในเกม Battle Royale ทั้งหลาย ที่สร้างอาการมึนหัวให้กับผู้เล่นธรรมดาอย่างเราๆ ปิดท้ายด้วยพวกที่ยิงแม่นราวกับชราวองค์ลงที่ตัว ล็อกหัวอย่างแม่นอย่างพวก aimbot อีก เรียกได้ว่าแค่ได้ยินก็ปวดหัวกันไปหมดแล้ว ซึ่งอย่างที่เราเคยทำข่าวในช่วงที่ผ่านมา ก็จะพบเห็นได้เยอะมากๆ ว่ามีพวกไม่อายฟ้าดินทำการสตรีมเปิดโปรแกรมโกงโชว์ก็มีมาแล้วหลายต่อหลายคน และจุดจบของคนพวกนี้ส่วนใหญ่ก็คือการโดนด่าและโทษแบนทว่ามันยังมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้ผลประโยชน์จากเรื่องนี้ และน่าจะเป็นคนที่ได้เยอะที่สุดอีกด้วย นั่นก็คือผู้พัฒนาโปรแกรมโกงทั้งหลาย ที่หากใครไม่รู้กันนั้น ตลาดซื้อขายโปรแกรมโกงที่ผู้เล่นทั่วไปแบบเรากลด่ากันนั้น มีมูลค่าที่มหาศาลอย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ ว่าจะมีคนยอมจ่ายเงินให้เยอะมากๆ และนั่นจึงยังทำให้ผู้พัฒนาโปรแกรมโกงสามารถอยู่ได้ แถมอยู่แบบหรูหราอู้ฟู่ซะยิ่งกว่าคนที่ซื้อโปรแกรมโกงซะอีก ดังเช่นในข่าวที่เรากำลังจะเล่าต่อไปนี้ครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดนี้ถูกรายงานโดยสำนักข่าวจีน ที่ทางดิเซโต ได้นำมาแปลลงไว้จับใจความได้ว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาทางตำรวจจีนและเทนเซ็นหนึ่งในบริษัทเกมยักษ์ใหญ่ได้มีการผนึกกำลังกันในการไล่จับผู้พัฒนาโปรแกรมโกงทั้งหลายมาลงโทษเนื่องจากมีผู้เล่นร้องเรียนเข้ามากันเยอะมากๆซึ่งทางตำรวจของจีนเองนั้นก็ได้มีการสืบค้นข้อมูลและพบว่าในจีนนั้นมีผู้ค้าโปรแกรมโกงอยู่หลายเจ้าที่ค้าขายกันบนโลกอินเทอร์เน็ตซึ่งจากการสืบค้นทำให้รู้ว่าเกมที่ถูกใช้โปรแกรมโกงนั้นมีหลายเกมมากๆแต่ส่วนใหญ่ในตลาดของจีนจะเน้นไปที่เกมบนมือถืออาทิเช่น PUBG FreeFire ที่จะเป็นโปรแบบ Wallhack และ Aimbot ซะส่วนใหญ่รวมถึงยังมีเกมบน พี ซี ยอดนิยมอย่างเช่น Valorant CSGO Call of Duty และอื่นๆอีกด้วยซึ่งในเวลาต่อมาทางตำรวจก็ได้มีการจับผู้ขายไปมากถึงสิบคนด้วยกันและปิดเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องอีกกว่าสิบเจ็ดเว็บไซต์ในขั้นตอนแรกและหลังจากนั้นก็ได้มีการสืบค้นต่อไปอีกด้วยเพื่อให้ถึงตัวปลาใหญ่ของวงการนี้ต่อไปแต่ก่อนหน้าที่จะไปถึงจุดดังกล่าวจากคำให้การของบรรดาผู้ที่ถูกจับได้นั้นผู้ที่เข้ามาซื้อบริการโปรแกรมโกงของพวกเขาจะมีทั้งแบบรายวันสามร้อยบาทรายสัปดาห์ หนึ่งพันห้าร้อย บาทและก็รายเดือน หกพัน บาทซึ่งพวกเขาไม่ได้ทำแค่ในจีนเท่านั้นแต่ยังมีอีกหลากหลายร้อยประเทศและแทบจะในทุกภูมิภาคเลยเสียด้วยซ้ำและมีเงินหมุนในธุรกิจแบบนี้มากกว่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์ซึ่งหลังจากที่งมหาตัวการใหญ่อยู่นานในที่สุดทางการจีนก็สืบไปจนถึงตัวผู้ต้องสงสัยหลักสองคนได้สำเร็จโดยหนึ่งในผู้ต้องสงสัยหลักได้บอกพวกเขาใช้เงินคริปโตเคอเรนซีสกุลหลักอย่างบิตคอยน์ในการจ่ายค่าบริการระหว่างคนขายนักพัฒนาและตัวแทนจำหน่ายเพื่อหลีกเลี่ยงการจับกุมต่างๆและเขาคือผู้ที่คอยติดต่อระหว่างทีมพัฒนาว่าจะทำอย่างไรให้โปรแกรมโกงดียิ่งขึ้นกว่าเดิมได้อีกด้วยเรียกได้ว่างานนี้ตำรวจจับตัวเป้งกันได้เลยทีเดียวล่ะครับและหลังจากนั้นทางตำรวจก็ได้มีการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินต่างๆและพบว่าพวกเขามีรถหรูพูลวิลล่ามากกว่าหลายสิบคันด้วยกันซึ่งรวมเป็นมูลค่าไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านดอลลาร์เงินคริปโตเคอเรนซีอีกมากมายมหาศาลบ้านหลังใหญ่รวมไปถึงเงินสดอีกมากกว่า ยี่สิบหก ล้านดอลลาร์โดยพวกเขาเผยอีกว่าสามารถทำเงินได้วันละไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ดอลลาร์หรือคิดเป็นเงินไทยก็มากถึง สามแสน บาทด้วยกันจากบรรดาโปรแกรมโกงต่างๆเหล่านี้ซึ่งเมื่อคิดเป็นมูลค่ารวมของทั้งองค์กรแล้วนั้นมันก็มีมูลค่าสูงถึง สองหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียวและถือได้ว่าเป็นเจ้าพ่อของวงการโปรแกรมโกงรายใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้ล่ะครับแน่นอนในท้ายที่สุดอะไรก็ตามที่ได้มาด้วยความไม่ชอบมันก็มักจะต้องมาเจอจุดจบแบบนี้ล่ะครับซึ่งพวกเขาก็ต้องไปต่อสู้ในชั้นศาลต่อไปในอนาคตและเราก็ต้องขอบคุณทางตำรวจจีนด้วยที่ช่วยในการจับกุมครั้งนี้และช่วยโลกใบนี้ไว้ให้โปรแกรมโกงมีน้อยลงไปอีกแต่เชื่อเหลือเกินว่าโปรแกรมโกงคงไม่มีทางหมดไปอย่างแน่นอนครับเพียงแต่พวกเราต้องช่วยกันจัดการกับกลุ่มคนเหล่านี้ต่อไปนั่นเองมาถึงข่าวต่อไปของเรากันเลยดีกว่าข้ามกลับมาในฝั่งของโซนอเมริกากันบ้างและก็ไม่ได้เป็นสตรีมเมอร์นิรนามที่ไหนแต่เรื่องราวนี้เป็นของ Doctor Disrespect สตรีมเมอร์สายหัวร้อนตัวพ่อที่ล่าสุดก็เพิ่งจะหัวร้อนใส่เกมดังอย่าง Call of Duty Warzone กันไปครับโดยอย่างที่ทุกคนน่าจะพอทราบกันดีว่าเกม Call of Duty เป็นซีรีส์ยอดนิยมที่ในโซนอเมริกานิยมเล่นกันมากๆแม้จะน่าเสียดายที่ในไทยเราอาจจะไม่ค่อยบูมเท่าไหร่นักทว่าดูเหมือนมันจะไม่ได้เป็นเกมที่ตอนนี้ Doctor Disrespect ชื่นชอบเท่าไหร่หลังจากที่มีการอัปเดตขึ้นมาเป็นซีซั่นสองซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็เคยออกมาเผยอยู่แล้วเช่นกันว่าเกมมันแย่ลงไปเยอะหลังจากที่มีการอัปเดตเกมเกิดขึ้นซึ่งมาเมื่อไม่นานมานี้เจ้าตัวก็ได้มีการสตรีมตามปกติ และในวันนั้นเขาได้ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะต้องชนะ PUBG แบบโซโล่หนึ่งเกม เกม Call of Duty อีกหนึ่งเกม และ Valorant อีกหนึ่งเกมด้วยกัน โดยในตอนแรก PUBG เขาก็สามารถทำสำเร็จไปแล้วด้วย
Jesus. I mean, in order to win in this game, oh God. Jesus, you've got to play scummy.
แต่ดูเหมือนเกมต่อไปอย่าง Call of Duty เขาจะไม่ทนกับความแย่ของเกมอีกต่อไป เมื่อเขาเล่นไปได้สักพักก็ถึงกับบ่นออกมาว่าเกมแม่งโคตรน่าเบื่อเลย และอื่นๆอีกมากมายที่สรรหามาด่าได้
He wins that? How, how does he win that? I, I'm, I'm, I'm yeah, I'm kind of over the game. Like, it's, it's fucking boring. It's boring. The far meta is, is horrific. I hate it. The A U G, can't stand it. Just, uh, like, and how do I lose that?
You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here.
I didn't miss a, I didn't miss a shot. You know?
Sort them out or capture the objective.
Got fists in the fucking gulag. This game is a fucking joke. It's so stupid and boring. Like, get me off of it. Get me off it. It just puts me in a bad mood.
และแม้ว่าหลังจากนั้นเขาจะพยายามอดทนเล่นมันต่อไปได้สักพัก แต่ครู่เดียวหลังจากนั้นเขาก็ฟิวส์ขาดหลังจากที่โดนยิงจนตายอีกแล้ว ซึ่งรอบนี้มันรุนแรงถึงขั้นที่เขากด uninstall หรือภาษาบ้านๆก็เรียกกันว่า ลบเกมทิ้งมันซะเลยล่ะครับ
Like, like, get me out. You know what? I, I, I'm so over this fucking game. It's such, it, like, especially solos, champs, you know? Especially solos where I just have to uninstall it. Like, get me off, get it off my system right at this point. Get it off my system. I don't even want it on. Get it the fuck off my system. Embarrassing. Embarrassing. Perfect example of what not to do with a very successful game. Perfect example.
โดยหลังจากที่เขาหัวร้อนเสร็จนั้นก็เปลี่ยนไปเล่นเกม Valorant แทนต่อไปในทันที และเราคงไม่ได้เห็น Doctor Dis กลับไปเล่นเกม Call of Duty อีกนานพอสมควรเลยล่ะครับ จากเหตุการณ์แบบนี้จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง meta เกิดขึ้น เมื่อปิดท้ายกันด้วยเรื่องราวแปลกๆของโจรในประเทศญี่ปุ่น ดินแดนที่มีเรื่องราวให้เราแปลกใจได้ไม่แพ้ชาติใดในโลก นั่นก็คือเหตุการณ์ขโมยการ์ด Yugi กับ Pokemon โดยเรื่องราวนี้เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ทางด้านสำนักข่าวในญี่ปุ่นได้มีการรายงานว่า พบชายวัยกลางคนโรยตัวลงมาจากบนหลังคา บนยอดตึกในย่านอิเคบุคุโระเพื่อที่จะทำการขโมยการ์ด Yugi และ Pokemon ซึ่งสื่อได้มีการรายงานว่าเขาขโมยไพ่เป็นจำนวนเงินมากถึง สามแสน กว่าบาท โดยเป็นการ์ด Yugi บวกกับ Pokemon เกือบ แปดสิบ ใบ เรียกได้ว่ามูลค่ามหาศาลเลยล่ะครับ โชคอย่างดีที่ในเวลาต่อมา ทางตำรวจสามารถตามไปจับตัวได้ในที่สุด และนำตัวมาดำเนินการต่อไป โดยชายคนดังกล่าวมีชื่อว่านายเคนสุเกะ ซึ่งเขาได้เผยว่าตัวเองไม่ได้ต้องการจะเก็บการ์ดเพื่อไปสะสม หรือเป็นพวกคลั่งการ์ดแต่อย่างใด เพียงแต่ว่าเขาเป็นหนี้และต้องการเงิน ประจวบเหมาะกับที่เขานั้นเคยอยู่ในชมรมปีนเขาด้วย เลยใช้ skill ส่วนตัวในการโจรกรรมครั้งนี้นั่นเอง แน่นอนสุดท้ายเขาก็เกมอยู่ดี และก็ต้องถูกดำเนินคดีไปปีนต่อในคุกเป็นที่เรียบร้อยครับ และทั้งหมดก็คือข่าวของเราเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ชอบข่าวไหนกันบ้าง บอกเราไว้ได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ เหมือนเดิม หากเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ของทาง Bangkok Esports ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับ